มื้อนี้สิมาให้ความรู้เกี่ยวกับเวลาที่แตกต่างกันในสหรัฐอเมริกาเนาะพี่น้อง มีความแตกต่างถึงหกระดับด้วยกันเนาะจ้า สวัสดีจ้า นี่คืออีสานบ้านนาอเมริกาบ้านนอก เสียงแจ้วแจ้วแว่วมาอีกแล้วจ้า หลายคนก็อาจจะรู้แล้วเนาะจ้า ประเทศอเมริกาเป็นประเทศที่ใหญ่ แล้วก็มีช่วงเวลาที่แตกต่างกันมาก อันนี้สำหรับคุณป้าอีสานบ้านนาอเมริกาบ้านนอกอยู่ในรัฐของแคลิฟอร์เนียเนาะจ้าเนาะ เราจะมาเริ่มต้นกันที่รัฐฮาวาย ฮาวายจะเป็นเกาะอยู่ในกลางทะเลมหาสมุทรแปซิฟิกพุ้นละพี่น้อง เวลาจะแตกต่างกับรัฐแคลิฟอร์เนียช้ากว่า 3 ชั่วโมงเนาะจ้าเนาะ หลังจากนั้น阿拉สกาก็อยู่ทางเทิงพุ้นละพี่น้อง ห่างจากแคลิฟอร์เนีย 1 ชั่วโมง ช้ากว่า 1 ชั่วโมงเนาะจ้า แล้วก็เข้ามาที่แคลิฟอร์เนีย ต่อจากแคลิฟอร์เนียก็จะเป็นเนวาดา ยูทาห์ ประมาณนี้เนาะจ้า อันนี้ก็จะเร็วกว่าแคลิฟอร์เนียไป 1 ชั่วโมงพี่น้อง ถัดไปอีกก็เป็นนิวเม็กซิโก เท็กซัส อิหยังประมาณนั้นแหละพี่น้อง อันนี้ก็สิเร็วไปอีก เร็วกว่าแคลิฟอร์เนีย 2 ชั่วโมงเนาะจ้า ถัดจากนั้นไปก็จะในโซนของทางตะวันออกเนาะจ้า นิวยอร์ก เวอร์จิเนีย นอร์ทแคโรไลนา อันนี้ก็กายไปอีก 3 ชั่วโมงพี่น้อง เห็นบ่จ้า ประเทศเขาใหญ่ แต่ว่าเวลาก็บ่ท่อกันพี่น้อง ไปทางพุ้นก็ได้ปรับเวลา ไปไสทางใดก็ได้ปรับเวลาเด้พี่น้อง